สวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้จะเป็นการ แถลงครับในภาพรวมของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับในการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วในการที่จะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากในวันนี้เองท่านที่ทราบอยู่แล้วว่า มีการเชิญชวนกันและมีการประกาศที่จะมีการชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับก็แน่นอนว่าจะมีส่งผลกระทบในด้านของการจราจรแล้วก็การใช้ชีวิตเป็นปกติของพี่น้องประชาชนนะครับอันดับแรกผมจะเรียนเชิญท่านรองจิรสันนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านได้กล่าวสรุปแล้วก็ได้แนะนำพี่น้องประชาชนนะครับในการเลี่ยงเส้นทางต่างๆครับเชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ในส่วนของงานจราจรขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับกรณีที่มีผู้ชุมนุม นะครับมาชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะส่งผลกระทบ กับการเดินทางของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในส่วนของถนนราชดำเนิน อย่างไรก็ตามในกิจกรรมดังกล่าวข้อมูลการข่าวก็อาจจะมีการเคลื่อนที่จากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรจะหลีกเลี่ยงนั่นก็คือก็คงมีถนนราชดำเนินทั้งถนนราชดำเนินในกลางและก็นอกนะครับถนนสมเด็จ พระปิ่นเกล้าถนนจักรพรรดิพงษ์ถนนวิสุทธิกษัตริย์ถนนดินสอถนนตะนาวและสะพานสองสะพานที่อาจจะได้รับผลกระทบกรณีที่เขา ชุมนุมและก็อาจจะมีการเคลื่อนที่ก็คือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วก็สะพานพระราม 8เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น9เส้นทางแล้วก็2สะพาน ที่พี่น้องประชาชนควรจะวางแผนหลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็นจริงๆ นะครับตั้งแต่ในเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ยังไงก็ตามสำหรับเส้นทางที่พี่น้องควรจะ ใช้นะครับกรณีที่จำเป็น ก็พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะใช้ได้ตามปกติถ้าเป็นการข้ามฝั่งไประหว่างฝั่งกรุงเทพมหานครและก็ฝั่งธนสะพานกรุงธนนะครับสะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานพระปกเกล้าแล้วก็ไกลหน่อยก็เลยไปที่สะพานตากสินตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้การได้ดีนะครับแล้วก็ใช้การได้ตามปกติ สำหรับถนนที่เลี่ยงบริเวณจุดที่มีการชุมนุมแล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนที่ก็ในส่วนของถนนสามเสนถนนเจริญกรุงถนนบำรุงเมืองตรงนี้ใช้ได้ตามปกติถนน ในส่วนของถนนสวรรคโลกแล้วก็ถนนสุโขทัย ขึ้นไปทางที่สะพานสังฮีตรงนี้ก็ยังใช้ได้ตามปกติครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ อย่างไรก็ตามครับข้อมูลที่เป็นปัจจุบันที่สุดกรณีที่พี่น้องประชาชนได้ออกมาแล้ว นะครับอาจจะเห็นว่าณขณะนี้ ผู้ชุมนุมอยู่จุดใดเคลื่อนที่ไปจุดใดก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับได้ที่เบอร์ 1197 นะครับเบอร์ 1197 ก็สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.trafficpolice.go.th ก็จะได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับตรงนี้ก็ในส่วนของ งานด้านการจราจรตำรวจนครบาลก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อวางแผนในการเดินทางแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการจราจรน้อยที่สุด ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองปิยะตาวิชัยครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สรุปภาพรวมในการจัดวางกำลังนะครับเพื่อให้ได้เห็นภาพว่าที่ตำรวจนั้นเราได้มีมาตรการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงการชุมนุมของเย็นนี้อย่างไรครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ในการใช้กำลังในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กำลังตำรวจทั้งหมด59กองร้อย นะครับโดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบออกเป็น3พื้นที่สำคัญ นะครับพื้นที่แรกได้แก่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และพื้นที่โดยรอบ นะครับตั้งแต่ถนนราชดำเนินกลาง นะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มาจะถึงแยกผ่านฟ้า นะครับจะเป็นพื้นที่โซนที่1อยู่ในความรับผิดชอบของพันเอก อรรถวิทย์สายสืบรักษาการผู้ว่าการตำรวจนครบาล1นะครับส่วนพื้นที่โซนที่2นะครับจะเป็นพื้นที่สนามหลวงและโดยรอบ นะครับตั้งแต่ ถนนโดยรอบสนามหลวงศาลฎีกา นะครับและบริเวณใกล้เคียง กับพื้นที่ส่วนนั้นจะเป็นพื้นที่ของท่านพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ ผู้การตำรวจนครบาล6นะครับ ส่วนพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะครับคือถนนราชดำเนิน นะครับตั้งแต่สะพานผ่านฟ้า แยกจปร.แยกมัฆวาน นะครับไปจนถึงบริเวณทำเนียบรัฐบาล และพื้นที่โดยรอบ นะครับจะเป็น พื้นที่ความรับผิดชอบของพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์สินชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพลตำรวจตรีเจริพัฒน์ภูมิจิตรนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับอย่างไรก็ตามนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาล อยากจะฝากเตือนนะครับพี่น้องประชาชน นะครับผู้ชุมนุม และผู้จัดการชุมนุม นะครับในมาตรา 7 นะครับ ห้ามมิให้มีการชุมนุมในระยะ150 เมตร นะครับจากพระบรมมหาราชวัง พระราชวัง วัง นะครับที่ประทับหรือที่พำนักนะครับห้ามมีการชุมนุมโดยเด็ดขาด นะครับ ผู้จัดการชุมนุมนะครับหรือผู้ที่มาชุมนุมหากฝ่าฝืน นะครับท่านจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ ก็ในส่วนนี้ กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขออนุญาตเรียนเตือนพี่น้องประชาชนไว้ เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับและสุดท้ายนะครับขออนุญาตกล่าวเสริมนะครับในประเด็นในเรื่องของการปฏิบัติตามพรบการชุมนุมสาธารณะปี 2558 นะครับเท่าที่ได้รับรายงานวันนี้ก็มีเพียงหนึ่งกลุ่มนะครับคือกลุ่มสปปสนะครับเพียงกลุ่มเดียวที่ ได้แจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับที่ท้องที่ที่เกี่ยวข้องในการที่จะชุมนุมนะครับมีวัตถุประสงค์ในการชุมนุมที่ชัดเจนมีระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับก็อยากจะฝากเรียนว่า ในสิ่งที่กฎหมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งพรบชุมนุมสาธารณะนั้นได้ระบุเอาไว้ว่าก่อนการชุมนุมก่อน 24 ชั่วโมงนะครับผู้ที่จะจัดการชุมนุมต้องมีการแจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติตามสิ่งที่เจ้าที่ตำรวจนั้นได้แนะนำนะครับเช่นในเรื่องของระยะเวลาในเรื่องของการจัดการชุมนุมให้ มีความสงบเรียบร้อยนะครับปราศจากอาวุธดำเนินการตามคำสั่งของเจ้าพนักงานต่างๆนะครับซึ่งท่านรองปิยะท่านได้เรียนไปแล้วว่ามีบทบัญญัตินะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของมาตรา 7 นะครับที่ห้ามไม่ให้มีการชุมนุม ในบริเวณหรือใกล้สถานที่สำคัญที่ต้องห้ามต่างๆนะครับมีระยะระบุเอาไว้อยู่แล้วนะครับก็อยากจะฝากว่า มีกฎหมายมีข้อบัญญัติอยู่แล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่นำเรียนอยู่แล้วว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดตามมานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปลสั้นๆนะครับ Just to give you a summary of key points of this morning's press conference. Following a call for public gatherings nearby Democracy Monument this evening, Metropolitan Police Bureau is tasked to provide public safety and to facilitate traffic for general public. 11 routes that may be affected from the rally shall be avoided include Rajadamnern Nai, Rajadamnern Klang Avenue, Rajadamnern North Avenue, Somdet Phra Pin Klao Road, Wisut Kasat Road, Dinso Road, Chakkraphat Road, Lan Luang Road, Dinso Tanao Road, Dinso Road, Rama 8 Bridge, and also Somdet Phra Pin Klao Bridge. So please plan in advance and please avoid the affected area. We will do our best to provide public safety and also to facilitate the public for road users. And for more traffic information, please contact our call center at number 1197 or visit our website at trafficpolice.go.th. We provide 24/7 service in all one word there. And just in light of this evening's call for a rally, we wish to remind that those who plan to stage a rally must strictly follow provisions as imposed by the Public Assembly Act 2015, such as those seeking to stage a rally must inform the authorities concerned 24 hours in advance. The law also prohibits public gatherings on the premises or within specific radius of certain restricted places. Failure to comply with those provisions as prescribed by the law will result in imprisonment and fine. Thank you very much. ครับก็เป็นการตอบคำถามครับเชิญครับ
ของกลุ่มสปปสที่บอกว่า กำหนดเวลาชัดเจนนี่เขาจะชุมนุมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
มีระบุเอาไว้นะครับตาม ในจดหมายที่มีการแจ้งนะครับมีระบุเวลาไว้ชัดเจนมีระบุจำนวนคนมีระบุวัตถุประสงค์ไว้นะครับ
หมายถึงว่าเขาจะชุมนุมจน ถึงกลุ่มราษฎรมาชุมนุมเลย
เดี๋ยวต้องขอดูรายละเอียดนะครับคือสิ่งที่ผมนำเรียนแบบนี้นะครับคือว่าในการชุมนุมนะครับไม่ว่าจะกลุ่มใดก็แล้วแต่ สิ่งที่ผู้ที่จะมาชุมนุมหรือผู้ที่จัดการชุมนุมจะต้องปฏิบัติตามคือพรบการชุมนุมสาธารณะนะครับอันดับแรกเลยคือท่านต้องแจ้งการชุมนุมก่อน ท่านต้องแจ้งวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนท่านต้องแจ้ง จำนวนคน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านแจ้งมาแล้วแบบนี้เจ้าที่ตำรวจจะรับทราบและก็แจ้งกลับไปให้ดำเนินการตามที่ท่านได้แจ้งมานะครับเพื่อให้การชุมนุมนั้นเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยปราศจากอาวุธครับ
หมายความว่าถ้าแจ้งแล้วก็สามารถจัดการชุมนุมได้โดยตำรวจไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าห้ามหรือไม่ห้ามนะครับการแจ้งเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับไม่ใช่ว่าห้ามหรือไม่ห้ามแม้ว่าถ้าท่านแจ้งแล้วแต่ถ้าหากในการชุมนุมนั้นมีการกระทำผิดกฎหมายอื่นหรือเป็นการกระทำความผิดที่ฝ่าฝืนกฎหมายการชุมนุมสาธารณะเองก็ต้องมีการดำเนินการครับไม่ใช่ว่าแจ้งแล้วจะสามารถทำอะไรก็ได้ครับ
ถ้ามีการชุมนุมของกลุ่มสกปสถึงช่วงเย็นเนี่ยจะมีการเผชิญหน้าระหว่างมวลชนสองกลุ่มไหมคะ
อาจารย์เชิญต่อเลย อาจารย์เชิญ
ก็ในส่วนนี้นะครับก็เป็นข้อห่วงใยของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเช่นเดียวกันครับก็เราได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เอาไว้ในการรักษาความสงบเรียบร้อย พื้นที่โดยรอบนะครับ เป็นจุดนั้นครับ
แต่ว่าเขาอยู่ห่างกันแค่นิดเดียวเองอะค่ะเราจะมีการวางแนวกั้นหรือมาตรการยังไงให้มันเข้มงวดมากขึ้น
ก็เราจะมีวางกำลังนะครับแล้วก็แนวต้านที่จะ เพียงพอกับ ให้คนสองกลุ่ม ไม่ปะทะกันครับ
ตอนนี้ทราบหรือยังคะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมตอนเย็นเขาจะเดินทางไปที่ไหนกันคะเพื่อยื่นหนังสือ
ก็ในการข่าวอาจจะนะครับใช้ถนนราชดำเนินกลางหรือถนนนครสวรรค์ นะครับซึ่งคงจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ
หมายถึงว่าเดินมาถึงบริเวณไหนคะทำเนียบหรืออาจจะยาวมาถึงหน้าบชน.ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับ บริเวณ150 เมตรนะครับตามมาตรา 7 วรรคที่ 1นะครับเราห้ามโดยเด็ดขาดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ยังมีอีก50 เมตรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านคงจะดูตามสถานการณ์ว่าท่านจะประกาศให้พื้นที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับเป็นพื้นที่ที่ห้ามการชุมนุมในระยะ50 เมตรด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งในขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาครับ
จุดสุดท้ายที่ตำรวจมีการตั้งแนวตั้งรับอะค่ะอยู่บริเวณไหนคะว่าจุดสุดท้ายว่าผู้ชุมนุมมาได้แค่เท่านี้ไม่สามารถไปไกลเกินกว่านี้ได้อะค่ะ
ก็สุดท้ายก็คงจะไม่แยกจปรก็จะเป็นสะพานมัฆวาน นะครับเพราะว่าสะพานมัฆวานก็คือระยะ50 เมตรจากทำเนียบรัฐบาลครับ
แล้วถ้าทางฝั่งที่จะไปทางส นามหลวงนะคะได้แค่ไหนคะ
ทางฝั่งที่ไป ที่จะเป็นบริเวณถนนมหาธาตุนะครับ150 เมตรนะครับ
ครั้งนี้ทางผู้ชุมนุมได้บอกไหมคะว่าต้องการจะมีตัวแทนมารับหนังสือเหมือนที่ผ่านๆมาหรือว่าต้องการที่จะไปยื่นกับผู้แทนโดยตรง
ก็คงอยู่ระหว่างการประสานงานกันอีกทีครับ
แกนนำของผู้ชุมนุมวันนี้เขาบอกไหมคะว่าเป็นใครคะ
ก็คงเป็นกลุ่มเดิมครับ
กลุ่มเดิมนะคะตัวแทนชัดเจนว่าอาจจะเป็นน้องมายหรือเป็นใครเขามีการแจ้งมาไหมคะ
กลุ่มเดิมฮะ ก็เหมือนเดิมครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าหากว่ามีการยื่นถึงในส่วน มีการเข้าไปถึงในเขตของพระราชฐานหรือว่าใกล้จริงๆเนี่ยเราจะมีการดำเนินการตามมาตรา112หรือว่าดำเนินการในข้อหาอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วนะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลคงจะนะครับไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปบริเวณนั้น นะครับคงจะมีวางมาตรการอื่นๆนะครับเพื่อที่จะย้ำเตือนนะครับแล้วก็พยายามจะไม่ให้ผู้ชุมนุมฝ่าฝืนครับ
และในกรณีผู้ชุมนุมเขามีตั้งเป้าว่าจะมีการเขียนหนังสือถึงนะคะ บุคคลระดับสูงแบบนี้ถือว่าเข้าข่ายผิดมาตราไหนบ้างไหมคะ
ก็ถ้าข้อความนั้นนะครับไม่มีผลกระทบนะครับหรือไม่ผิดกฎหมาย นะครับก็คงสามารถดำเนินการได้ นะครับแต่ถ้าผิดกฎหมายนะครับก็ไม่สามารถดำเนินการได้ครับ
ถ้าหากการเจรจากับผู้ชุมนุมไม่สามารถตกลงกันได้ว่าเขายืนยันว่าจะยังเข้ามาในเขตพื้นที่ต้องห้ามที่ระยะ 150 เมตรจะมีการใช้กำลังถึงขั้นใช้รถน้ำหรือว่าสลายการชุมนุมไหมคะ
ก็คงต้องดูตามสถานการณ์ครับ ครับ
ท่านในการใช้รถน้ำหรือการสลายการชุมนุมจำเป็นจะต้องใช้คำสั่งจากใครคะเพื่อที่อนุญาตให้ใช้ได้เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ไม่มีพรกฉุกเฉินแล้ว
ก็จริงๆแล้วนะครับตามพรบชุมนุมสาธารณะเนี่ยให้อำนาจเจ้าหน้าที่นะครับดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆนะครับเป็นตามขั้นตอนครับเรายืนยันว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้ดำเนินการ ทุกๆมาตรการนะครับตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดนะครับและเป็นไปตามกฎหมายกำหนดครบถ้วนทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นการแจ้งเตือนนะครับการให้ข้อมูลนะครับแม้กระทั่ง การตั้งแนวนะครับเป็นเตือนสุดท้ายแล้วว่า พ้นจากแนวนี้เนี่ยเป็นเขตอันตรายแล้วอย่าฝ่าฝืน นะครับก็เราได้แจ้งนะเราทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนทุกระยะครับ
ตอนนี้เราได้ประเมินนะคะว่าเป้าหมายสุดท้ายแล้วที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะไปวันนี้น่าจะเป็นที่ไหนกันแน่หรือแค่อาจจะแกงตำรวจว่าจะไปที่นั่นที่นี่เพื่อให้ปิดตามสถานที่สำคัญ
ก็ในการข่าวแล้วก็การประสานงานก็คงจะเป็นไปตามที่เราทราบจากข่าวทั่วๆไปครับ
เห็นบอกว่าวันนี้น่าจะมีการปิดสถานที่สำคัญมากถึง22สถานที่เลยเหรอคะ
ก็ อาจจะเป็นการดาวกระจายเช่นนั้น นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว นะครับภายใต้การดูแลของท่านพลตำรวจตรีสารัตน์ ศักดิ์ศรีชัยนะครับไว้เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ
22สถานที่นี่ในพื้นที่ไหนบ้างคะพอจะ
ก็คงติดตามข่าวต่อไปครับ
กำลังตำรวจ
ครับ
8,000 กว่านาย 22 สถานที่ หรือว่าเฉพาะในบริเวณพื้นที่3โซนที่บอกมาเท่านั้นนะคะ
จริงๆแล้วนะครับ ในการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยเราจะมีผู้กำกับนะครับและผู้กำกับการพื้นที่ที่จะดูแลในส่วนนั้นอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับถ้าแต่ละกองกำกับนะครับ แต่ละสน.หรือว่าแต่ละบก.เนี่ย เห็นว่าจะต้องการกำลังสนับสนุนเนี่ยเรามีกองร้อยเคลื่อนที่เร็วพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับ
ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการสร้างสถานการณ์หรือว่ามีเหตุความรุนแรงบางอย่างเกิดขึ้นในกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเช่นระเบิดปิงปองที่เพิ่งเกิดขึ้นที่ตากสินอย่างนี้นะคะ ในการรักษาความปลอดภัยหรือการดูแลผู้ชุมนุมเรามีมาตรการยังไงบ้างคะนอกจากการให้ผู้ชุมนุมดูแลกันเองหรือว่าตำรวจดูแลบริเวณรอบนอก
ก็เราอยากจะให้ผู้ชุมนุมเนี่ยมาพบที่ตำรวจเพื่อทำการแจ้งการชุมนุมนะครับมาหารือกันกำหนดว่ามาตรการร่วมกัน นะครับแต่ทางที่ตำรวจจะได้แจ้งนะครับเงื่อนไขข้อบังคับข้อห้ามนะครับตามมาตรา 15 16 นะครับตามพรบชุมนุมสาธารณะว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ การตั้งจุดตรวจตั้งจุดคัดกรองเพื่อความปลอดภัยนะครับมีความจำเป็นนะครับผมยืนยันว่าการตั้งจุดคัดกรองเนี่ยเพื่อความ identify ตัวบุคคลที่มาร่วมชุมนุม นะครับการตรวจอาวุธโดยเจ้าหน้าที่ นะครับ เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับอย่างเช่นที่ รถไฟฟ้าท่าพระ นะครับจากการสืบสวนและจากการทดสอบนะครับปรากฏว่า ประทัดที่จุดไม่สามารถ ทิ้งลงมาจาก ชั้นสองหรือ บนอาคาร ได้นะครับก็แสดงว่าการจุดประทัดนั้นอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ได้แจ้งการชุมนุมตามกฎหมายนะครับไม่ได้วางมาตรการร่วมกันกับที่ตำรวจ นะครับและไม่ได้ประสานงานจากที่ตำรวจเนี่ย การวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะครับการป้องกันเหตุร้ายก็จะสามารถ ทำได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพครับ
ทางตำรวจมีความเป็นกังวลเรื่องมือที่สามที่จะมาสร้างสถานการณ์นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีทั้งกลุ่มสกปสแล้วก็กลุ่มของคณะราษฎรที่มีการชุมนุมใกล้เคียงกันนะครับ
จริงๆแล้วนะครับเราก็ไม่ได้กังวลนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเราเนี่ยที่จะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยและก็ป้องกันเหตุ นะครับแต่ก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุมเหมือนกันว่าการเดินทางกลับ นะครับ หลังจากที่ชุมนุมในเวลาค่ำคืนเนี่ย นะครับอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเดินทางกันหลายทิศทางนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราอาจจะต้องไปทุ่มเทในบางจุดที่จะดูแล แล้วก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เหลือดูแลการเดินทางกลับไม่เพียงพอครับ
ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแจ็ค ต่อไปเมื่อไหร่
พี่แจ๊คเย็นนี้มีแถลงอีกไหม เย็นนี้จะมี มี4 โมงเย็น แต่คาดว่าจะมีเนาะ คาดว่าจะมีเนาะครับอาจารย์
น่าจะ ค้างไว้ก่อน ขอบคุณน้องต้องนะคะมาครั้งเดียวบชนสะเทือนเลยฮะ
พี่ปุ้ยรู้หลักทำอย่างนี้
คำถามเป็นรถไฟเลย
นานๆหนูมาทีปล่อยหนูเถอะ
ครับซึ่งในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะก็มีการแถลงในส่วนของ สถานการณ์การดูแลแล้วก็การที่จะรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะมีการชุมนุมในเย็นวันนี้นะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะโดยจะใช้กำลังทั้งหมดเนี่ย59 กองร้อยนะฮะเป็นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ59 กองร้อยโดยจะแบ่งการชุมนุมแบ่งการดูแลเนี่ยเป็น3พื้นที่ก็จะเป็นบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็บริเวณสนามหลวงแล้วก็บริเวณถนนราชดำเนินที่จะมุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะโดยทางตำรวจเนี่ยก็จะมีฝากเตือนมายังการคนที่จะมาร่วมชุมนุมรวมถึงแกนนำที่จัดการชุมนุมนะฮะว่า จะห้ามชุมนุมเนี่ยใกล้ เขตพระราชฐานเกิน150 เมตรนะฮะเพราะว่าถ้าหากฝ่าฝืนเนี่ยก็จะมีโทษตามกฎหมายนะเพราะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอยู่ในกฎหมายนะฮะส่วนการชุมนุมของกลุ่มสปปส.ที่จะมี การชุมนุมก่อนหน้านี้ก่อนในช่วงบ่าย 2นะฮะก็มีการแจ้งการชุมนุมแล้ว นอกจากนี้นะฮะก็จากที่จะมีการชุมนุมของกลุ่มสปปส.ในช่วงบ่าย 2ก่อนกลุ่มคณะราษฎรตอนเย็นเนี่ยนะฮะก็ทางตำรวจก็จะมีการจัดกำลังดูแลในจุดนั้นเนี่ยเพื่อป้องกัน เหตุที่อาจจะเกิดการปะทะของทั้งสองกลุ่มได้ครับส่วนการจะใช้รถน้ำหรือจะมีการใช้กำลังเจ้าหน้าที่หรือไม่เนี่ยก็แม้จะไม่มีพรกฉุกเฉินแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้ในส่วนของรถน้ำหรือกำลังเจ้าหน้าที่ได้นะฮะแต่ทางตำรวจก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายครับ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้เนี่ยทางตำรวจก็อาจจะมีแถลง